สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสั้น ได้ชื่อเรื่องว่าสัมผัสกระจกผี โอเคนะไปฟังกันเลย ในช่วงที่ละครทวีภพ กำลังออกอากาศอยู่ นุ่นรุ่นน้องที่ทำงานของผม ที่ติดละครเรื่องนี้เป็นอย่างงอมแงมก็เกิดอยากจะ ได้กระจกโบราณมาประดับบ้านเธอจึงออกไปชวนพี่ต้นรุ่นพี่ที่ทำงานให้ไปช่วยเลือกซื้อที่ร้านขายของเก่า แต่ผมก็ได้เตือนเธอให้ระวังเพราะของโบราณพวกนี้เธอไม่รู้ว่าเจ้าของดั้งเดิมเขาเป็นใคร และเขาอยากให้คนอื่นมาครอบครองหรือเปล่า ซื้อของเก่าของโบราณระวังจะได้ของแถมนะ ของแถมอะไรกันพี่ซื้อของโบราณนี่เขามีของแถมกันด้วยหรอ นุ่นทำหน้า หงุดงงสงสัยผมจึงรีบขยายความปกติเขาก็ไม่มีของแถมหรอก แต่ถ้าไม่ปกติก็อาจจะมี ผีหรือวิญญาณติดมาเป็นของแถมก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดเช่นเดียวกับพี่ต้นที่ไม่เชื่อในเรื่องนี้ ไอ้นัท มันก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย ผีสางวิญญาณมันไม่มีที่ไหนกันหรอกไปเออนุ่นอย่าไปสนใจมันเลย หากสุดท้ายพี่ต้นก็ไม่ได้ไปกับ นุ่นเพราะหัวหน้าสั่งให้เขากลับมาแก้งานส่วนผมต้องรีบกลับบ้านเพราะวันนั้นแม่ไม่สบาย นุ่นเลยไปเลือกซื้อกระจกโบราณเพียงลำพัง และหลังจากวันนั้นนุ่นก็ไม่ได้มาทำงานเป็นเวลา3 วัน โดยไม่มีใครติดต่อหาเธอได้ไม่มีใครรู้ว่าเธอขาดงานไปเพราะอะไร จนกระทั่ง ล่วงเข้าวันที่4เธอถึง ได้กลับมาทำงานทุกๆคนที่ทำงานต่างก็อยากรู้ว่าเธอหายไปไหนมา แต่เธอไม่อยากบอกความจริงให้ใครรู้เธอจึงบอกทุกๆคนไปเพียงแค่เธอไม่สบายเท่านั้น แต่กับผมเธอกล้าเล่าความจริงให้ฟังเพราะเธอคิดว่าผมน่าเชื่อเธอมากกว่าใครๆเธอเล่าว่าวันนั้นหลังจากที่เธอ ได้ให้คนงานที่ร้านขายของเก่ายกกระจกโบราณมาตั้งไว้ในบ้าน เธอก็รู้สึกเหมือนว่าเธอไม่ได้อยู่ในบ้านคนเดียว ทุกคราวที่เดินผ่านกระจกโบราณบานนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนว่ามีแววตา จ้องมองเธออยู่แต่เมื่อเธอหันไปมองก็เห็นเพียงแค่เงาของตัวเอง แต่แล้ว พอเธอเดินออกผ่านไปกรอบรูปของเธอที่วางอยู่บนตู้ลิ้นชักใกล้ๆกับกระจกโบราณก็ตกลงมาแตก เธอรู้สึกแปลกใจไม่น้อยเพราะร้อยวันพันปีมันไม่เคยตกลงมาเลยในใจตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกกลัวแต่ก็พยายามปลอบตัวเองว่า คงไม่ใช่เรื่องผีสางหรือวิญญาณหรอกคงเป็นเพราะลมกระโชกแรงที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างเลยทำให้กรอบรูปร่วงตกลงมา เธอจึงไปเอาไม้กวาดมากวาดเศษกระจกกรอบรูปโดยไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าเศษกระจกกรอบรูปก็บาดเท้าเธอจนเลือดไหล แล้วเมื่อสายตาของเธอเหลือบไปมองกระจกโบราณ เธอก็ได้เห็นรอยยิ้มที่แสยะกว้างเกือบถึงรูหูของหญิงชราที่มีฟันสีดำเหมือนหญิงโบราณที่ชอบเคี้ยวหมาก เธอตกใจเป็นอย่างมาก แต่ก็พอมีสติอยู่จึงโทรศัพท์กลับไปที่ร้านขายของเก่าแห่งนั้น แต่เจ้าของร้านไม่เคยเจอเหตุการณ์ทำนองนี้เพราะเพิ่งรับซื้อมา เธอก็มาซื้อต่อในวันนั้นเลย เจ้าของร้านจึงให้เธอโทรศัพท์ไปคุยกับคนที่นำกระจกโบราณบานนั้นมาฝากขาย จนเธอได้รับรู้ว่ากระจกโบราณบานนั้นเป็นกระจกที่ได้รับเป็นมรดกตกทอด แต่คนที่เป็นหลานกลับเอามาขายเพราะจะเอาเงินไปใช้หนี้พนันบอล สุดท้ายหลานคนที่นำกระจกโบราณบานนั้นมาขาย เขาก็ยินยอมที่จะรับกระจก โบราณบานนั้นกลับคืน แต่ว่าเขาจะไม่ใช้เงินให้ ซึ่งเธอก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร ขอเพียงแค่ให้กระจกโบราณบานนั้นได้กลับไปสู่อยู่ที่ของมันควรที่จะอยู่จริงๆก็พอ